อัปเดตอาการล่าสุดพี่น้องเอ้ยสบายดีเด้อพี่น้องเอฟซีเบิร์ดสุขุสุคน
สวัสดีพี่น้อง สวัสดีลูกสวัสดี
สบายดี
ก็จะเป็นมันบ่ยากเนาะบ่
โอ้ยบอลล่มนะก็
ฮะ
คือคุ้มกับบริใหญ่ปันได
มันสิเจ็บมันบ่ยากใช่ป่ะ
คุ้มกันอันบ่เลิกปันไดนะเนาะดาว มาหาอยากล่ม
ไปฮอดมันก็จักมันเป็นแวบๆ
นะเห็นบ่ผ่านนะน้องเนยลบนะ ไปได้ได้หนทางงามได้จะว่าแวบแวบเข้าไปแล้วลงแหละโอ้ยขุบรถอยู่
บ่อยากไปไสโลดเนาะ
เพราะเขา บ่ได้หนาสิล้มหนทางบ่ได้ไปคุ้มไปนอกก็ยังล้ม ไปก็คอยก็ยังแหวแหวบไปแล้วกล้วยปรับแล้วก็ล้มให้บ่หนารถแตกนะ
ล่าสุดพี่น้องเอ้ยเป็นลมคาห้องหมอห้องอัน
พยาบาล
ห้อง ห้องแล้วเฮาก็ตกใจ เบิดเห็นเอ่อว่า คืออยากนอนแท้เพราะว่าแวบลงไปเลย ไป
ให้เป็นสัก
อันหมอนี่
เออลูกอย่าไปอย่าบุญ
โอ้ยเอาไปตำเหลี่ยมเสาจน
ว่าแตกอีก
จนแตก
เป็นลมค่ะห้องหมอพี่น้องเอ้ย ใครอยู่ยังว่าดึงดึงดึงไว้ดึงเพิ่นไว้อยู่เก็บเพิ่นจังบ่ล้มแห้งไปได้น่ะ
มึงดึง
ห่วย ดึงไว้และดึงแขนเพิ่นแล้วไว้คือแบบว่านะ ก็เลยว่า
แม่มึง
มันหักหับบ่ได้เด้เนาะคนบ่โต
รับไป จักรับไม่ได้บ่ฮู้จัก
ประมาณ รับไปประมาณ สามสิบวินี่แหละ
อะไรเขาคือเฮงแท้เขาไปพักบ้านได้สุดว่า
ปิ้ง อยากนอนแห้งอะดิแบบว่าลายหูลายตามา รับปึบไปเลยบัดนี้ ว่าฮู้เมื่อยที่น่ะตัวของตกลงมาแหละตกจาก
ตกเตียงเลยตักแต่
ตกจากตั้งตั้งนั่งแล้วล่ะ
อืม
คนก็ตายก็เขาสิเป็นนั่นนี่แหละ
โอ้ยมันหิ่งมันบ่ฮู้เมื่อ
ปิ้งไปเลยเลยก็ไปเลย
หิ่งไปเลย ไปเลยแบบแบบบ่ฮู้โต
อืม
อันนี้บอกขอโควิดอันยาชักยาบกชินนะ
บ่
ยาขึ้น
นี่คือยานะยากันสลาย สลายเลือด
อันนี้ยานี่แหละ บังเอิญว่าบ่ได้นอนพักเลยได้ซักกะลุกเลย
หมอผัก
อืม
หมอเขาบ่บอกว่านอนพักไงเด้อมันสิลม
ยาแห้งเขาเขาบอกโอ้ยอย่าไปโค้มพอไปโค้มพอที่ลูกอยู่อยู่อยู่ท้ายทางแม่ก็ไป
หมอว่าหมอลืม อ่ะพี่มาอยู่ทางแม่พี่ลูกฮ้อนบ่ฮ้อนตีนบ่อย่าไปไกลเด้อ
ห่อนนะได้ทางเนื้อบนห่อนถึงแล้วพี่อยู่เท่าพี่ มาดิ่นทางพี่เด้อ
เบิ่งแน่พอบาทนะมึงดูปะลุงเอ้ยผู้
มึงดูค่ะ ว่าตาตีนกันดิโอ้ยเป็นตะยานตีนเพื่อดาวเขาอีน่ะใช่เลย
เล็บไปเบิดเลยนะเล็บนิ้วก้อยก็ไปเลย
เล็บไปเบิดเลย
เล็บไปเบิด
แต่หมอตัดสิ
หมอตัดถิ่มแล้วตอนนี้
ก็นังนังคอเลิกกูว่าโอ้ยเล็บเล่าเขาอ่ะ
เราก็ยังบ่กล้าเบิ่งคักๆเนาะหมอตัดออกเลย จุดๆเลย
บาดบ่เจ็บแต่ก็หัวตำเสาจะอะไร
ไม่ใช่
นิ่ง
มันล่มแล้วหนึ่งบาทเลยพี่น้อง
บาดเลยนะ หัวต่ำ
เจ็บสองสัตว์
ก็ได้ว่ายาแห้งแหละเขาว่ายาแห้งแล้วจะอย่าเพิ่งลูกเด้อไปสั่งยาแพทย์เขาเบิ่งเด้อคนนะคน
เจ็บสองสั้นนี่เนาะสั้นแรกแล้วล้มสั้นที่สองเป็นลมฟาดเหลี่ยมเสา
ไป พอเล็บเช้าเราไปลงเลย
ไปแม่ไปแพงพอแม่บอกพอเช้าไวๆเด้อ
แพ้แล้วแม่ โอ้พอเช้าไว้ไว้
หมอบัดมาท่วงหัวใจเต้นซะ
ไปได้ไหม
อ้าว
อ้าว
เส
แทก แทกเทื่อแรก
โอ้เอาคนแม่คนแม่คนแม่
เห็นจักอยู่ในแทกเทื่อที่สอง
อย่าลงหำ
อย่าลงหำ
แทกเทื่อที่สองอยู่ในหกสิบสาม
มา มา
หกสุดท้ายไปสี่สิบแปด
มามามา
ความดันเลือดปกติ
นอนอยู่นี่แหละย่าง ไปแล้วจะกินอย่าอย่านะ
ยังหอนแน่อยู่บ่ไฟไฟอ่อนลงแน่เลยคุณดังตะหึงเลย
เช้าเช้าเที่ยงสามเวลาบอกคุณว่านะ
เขาเอายาให้บ่
อืม
เอายากินยา
ยาว่าไม่นี่กินเหล้าแล้วอะ
บ่ได้เอ้ย
บ่ได้แล้วหมอเขาหาม
สบายดีนะพี่น้อง
กินพอดีสอกไปเลย พอเป็นหยังลูกพอเป็นหยัง อันใช้ใช้พอนะ เออพอพารถล่มเด้อ เดี๋ยว
บ่ได้เคยรับเที่ย
แม่นแต่เก่าเธอก็แซมเรื่องรถนี่นะแต่ว่า มันมันผาด เป็นบทเรียนเนาะไปใช้ ระมัดระวัง คันได้ขี่รถนะโอ้ยใครแต่บ่ไปชนหมู่ชนหยังเนาะ
กูให้เนยได้เขาไปดังไฟ
อืม
พัดไปดัง
<laughs>
ไปกินข้าวเขา
อย่าไปลูกอย่าไปหามสิไปไส เบิ่งพ่อนะเบิ่งพ่อนะขาพ่อบาดเห็นบ่ พอเจ็บนี่พอเจ็บ นอนอย่าง หอนอยู่ เอาทางหนาลงแน่ หนีบนะ ยับมาอีกยับมาเชียนเชียนยับมาอีกทางพี่ทางมังหำพี่เอออะไรบนบอนไฟ ก็มีแห้งยาวๆแล้ว
เล็บนิ้วก้อยหายไปเลยก็
นิ้วก้อยหายเลย ยาลูกยาว่าแม่นให้นมหมอเพิ่นจัดยาให้ บ่ให้โดนน้ำ
น้องอยู่ปอรถ
หึ
ล้มนิดหน่อย
มีขนมให้ลูกบ่
อืม
ซื้อตอนไหน
นอนไป
ซื้อจะไปหัน
ไว้แล้วก็รถล้มแล้วก็บ่ได้ไป
จะไปซื้อขนมบ่
อืม
มันกินขนมบ่ ฮะ กินบ่ขนมนะ ให้แพงพอก่อนแพงพอกันเด้อเจ้าไว้ๆเด้อพ่อบอกดู บอกพ่อดู
น้อยลูกไว้มองกาวนะ
เจ็บทั้งหัวแล้วก็เจ็บทั้ง ขาหลดลม
คือบ่ถือเลขสองชั้นว่ามันก็ถือเก็บสองชั้น
เลขสองยัง บ่แว่น น้ำน้อยเลขสองยังลูก อาจจะเจ็บเนาะพี่น้องเอ้ย อย่างใบข้างใดใบหนาดมันสิหอม แต่ว่าใบหนาดบ่มีท่านี่นะจักอยู่บ่อนใดเขาก็คิดบ่ออก
บ่มีดอก
อีหยังลูกอยู่อีหยังลูก
แล้วเขาปลูกผักไว้ หลังเฮือนบ่ควันอะไร เขาปลูกไว้
เออแม่ไปเอาให้แม่ไปเอาให้ ตอนเป็นลมนะโอ้ยหัวใจเขาตกอยู่ปวดตีนเลยคิดว่าเพิ่นสิ เป็นหยังหั่นเด้ แบบบ่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้เลยหั่นนะอยู่ซื่อก็ตกตั้งบุโลด คนทั้งคนเนาะพี่น้อง ห้องจนว่าปากสิฉีกและหมอก็พอดีแล่นไปเอายาหมอก็บ่อยู่ เฮ็ดจังใดคนเจอคนเป็นลม ขนมพอ หมอเพิ่นก็เอายาเอาหยังให้กินมีแห้งมาแน่ ไข้แน่
เอาเอาหน่อยอย่ามาทำหน่อย กันได้กินบ่
อืมไปทิมให้พ่อเพิ่นนั่นน่ะเอาให้ดีๆลูกเอาใส่มือให้ เอาใส่มือให้เด้อ
โอ้
อืม
โห
<laughs> ให้แม่แกะให้บ่ ขอบใจ ขอบใจพ่อก่อนขอบใจพ่อ ใจ อันลูกอ่ะ โอ้ตกช้ำเลย มัมมัม มัมมัม เหยียดลงดูเออคือว่าแล้วมันค่านะเนาะถึกใบตองเจ็บระบาดแผลสด อุ่นยังอุ่นอยู่
อ๋อ
ทานน้ำเครื่องอยู่โอ้มอันนี้แหละ มันคำแล้ว อืมข้างนั้นก็ยังบาดอีกบ่นะ
เหลือขาหนึ่งโป
โอ้ยลายบอนบาดเติบ แซ่บอยู่บ่ลูกชาย แซ่บอยู่บ่ อืม นอนนอน แซ่บบ่ อืม อืม นมบ่ กินบ่นมอ่ะ หืม ยังบ่เศร้าตกใจหัวใจยังตุบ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  ขาครับขามานะเฮาครับน้องเอ้ยย่านเพิ่นเป็นลมกลางทาง ช่วยถามกันมาว่าปกติดีอยู่บ่ปกติ บ่ปกติแล้ว จักหน่อยโงยตกรถเดี๋ยวโอ้ยแฮงอันตรายเนาะพี่น้องขนาดนั่งอยู่ก็ยังหวด นั่งอยู่ซื่อๆก็แบบโงยไปเลยตกตั้งเลย ขนาดว่าเฮาอยู่น้ำนะฮะดึงแขนไว้ก็ยังเงิน
โหได้จังบาท
อืม มันอยู่ผู้เดียวนี่จักแนวใดโลด
อืม
ก็แม่นไปผู้เดียวอะนะ
เจ็บสามชั้นอยู่แล้ว ฟาดกับหกเหลี่ยมเช้าตรงใส่พื้น
นี่ยังว่ามันยังคอยลงเด้ มันเจ็บซ้ำนั้น ถ้าแม่นเพิ่นไปผู้เดียวเพิ่นน่ะโอ้ย บ่อยากคิดสภาพโลด เออดีครับปลาลุงก่อน บอกเลขปลาลุงก่อนดู ฮะเลขไทยออกแล้วมันนี่ฮะบอกเลขปลาลุงดู เลขออกหยัง ฮะ เลขออกหยังบอกก่อน เลขออกหยังเกาะ เลขออกหยัง เลขสิออกหยัง เลขปลาค่ะตอนแรกคือว่าสิงคือ มัม กินก็พอปานนั้นแหละนี่ก็ได้ นะถ้าบ่ถึกใจเพิ่นก็คาย ไอ้ตะมิ้วให้พอดูดหน่อยเด้อไปไปป้อนพ่อแหน่ไป บ่พอกินน้ำแหน่มีแฮงยาวๆบ่จ๊ะ ค่อยค่อยค่อยถือไปเหียบ่ล่ะดาว อย่าบีบสิอย่าบีบให้พอดูดก่อนมันเต็มกล่องแห้งเนี่ย
หยุด
พอปานนั้นแหละแต่แต่ว่าบ่ทอนมเพิ่นดอกขนมเพิ่นเบิด สุดอยู่นี่ก็ ใส่แต่มิ้วนี่แหละพี่น้องเอ้ย ขาดสิเจ็บเนาะพบกันใหม่เด้อขอบคุณที่ติดตามรับชม